พี่น้องจ๋าดู ดูความสวย สวยมาก เราเอาน้ำหมักฉีด น้ำหมักหมักเอง ฉีดเอง ฉีด ฉีดวันเว้นวัน จากที่จะไม่รอด ฟื้นมาแบบสวยงามมาก ดูสิ งาม งามจริงๆ จากที่คิดว่าจะไม่รอดนะเนี่ย เอาน้ำหมักฉีด ฉีดทุกเช้า สวยงามมาก ว้าว Jättefina แฟร์จากที่คิดว่าจะไม่รอด งามจริงๆ